สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับ อีกหนึ่งพระเอกนะคะ ขึ้นโชว์บนเวทีวงระเบียบวาทะศิลป์นะคะ มาจากค่ายสิงห์มิวสิกนะคะ พระเอกโอมบุรีรัมย์นะคะ เป็นแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านที่มาสร้างสีสันบนเวทีออนทัวร์ภาคเหนือเชียงใหม่นะคะ งานแสดงที่ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ยายวัน เอามาให้ เอฟ ซี และพี่ๆน้องๆทุกคนอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์สดวันนั้นนะคะ แล้วยังไงเราก็ฝากขอบคุณบ้านครูนัทซอรี่ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมยายวันพัทยาชาแนลด้วยนะคะ กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ยายวันก็จะเอาคลิป ที่น่าดูน่าชมมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงดีมากพี่โอมบุรีรัมย์นะครับ
เราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้ามีขอให้พี่สมหวังอีกสายตา บอกเคยหาเธอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขา เดียว ก่อนงามๆครับเชียงใหม่ก่อนงามๆ เดียวหาสองเสียบ่มุมใดเป็นไปบ่ได้จะอยากเธอมองหาไอเลยได้แค่ฝันแต่ที่นั่นน่ะคือฟ้ามีเขาไว้เป็นเงาอยู่บังใจไว้แต่บันไดนั้นบ่มีเขานั่งก็ปันใจให้พี่เขาจริงอยู่นี่คือเจ้าบ่หามเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตา ขาดมาเจ็บอีหลีคืออายจากเด จากสิเหตุแนวใด จนถึงหวังตายยันคำนั้นรักเธอ เจ้า ขอให้อายตัดใจ หาใหม่หาคนอื่นในเด้อไม่เลยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่ยอมเปลี่ยนใจ ขอบคุณนะครับ ฟังกันนะครับ ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นหนึ่งในสามีบอกมีใดแน่นอนสาวทุกคนสากไม่ไม่จริงวิ่งวนนกสิ่งตักจะช่วยดีใจด้วยและต้องกันกับพี่เจ็บอย่างดีความจำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหากอายได้บอก ขอให้ไอ้ได้เป็นคู่ครองสายตาเคยหันมามองให้ไอ้ไม้มองเป็นคู่ของของเธอ ลาวิงวอนเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เฮาได้เจอสายแน่นขอให้ไอ้และเธอฮักกันเด้อฮักกันชั่วฟ้า มาลาย ใจมันคลำครวญ มากมายนักหาไอ้หาแต่เจ้าไหลนางบ่ลืมได้เลย เจออีหลีบ่นั้นยืนยันน้ำเจ้าบ่ได้จากนี้ไปไปบ่ได้หามองของบ่มีหัวแต่พี่ก็ยังหวังสั่นไม่ขอให้ฮักสมหวังชาติใหม่ หัวใจ บ่มา มา เออ อีกเพลงกันนี้ต่อกันแล้วกันครับฟ้าไกลดินนะครับดีไซเนอร์คนสวยชาวเชียงใหม่ทุกคนแล้วกันครับ
ฟ้าไกลดินค่ะจากน้องโอบุรีรัมย์จากค่ายสิงห์มิวสิคค่ะ
ดินกับฟ้า พี่หนุ่มชาวนาบางอาทิตย์มารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เธอมาคุกเข่าให้ดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เยาวยวนทวิน หลอกให้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เจอตัวไม่มองดูเงา ไม้เจ้าฟ้ามาครองได้ ดินเบา ใจ สุดท้ายฟ้า
คุณอาชัยเนตรวันทุกคอครับ
ไปไกล